หนี้นอกระบบเป็นปัญหาสําคัญของพี่น้องประชาชนชาวไทยไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ใดๆนะครับคำว่านี่นอกระบบหมายความว่าหนี้ที่พี่น้องประชาชนไปกู้ยืมเงินกันเองที่ไม่ใช่กู้ยืมจากสถาบันการเงินนะครับไม่ได้กู้ยืมจากธนาคารหรือ,อสถาบันการเงินที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังการเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยภาพรวมส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยนะครับลูกหนี้มักจะเสียเปรียบเจ้าหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นธรรม นะครับบางครั้งเนี่ยให้เซ็นชื่อในกระดาษเปลา่าแล้วก็เจ้าหนี้ก็ไปกรอกข้อความกรอกตัวเลขมากกว่าที่มีการกู้กันจริงนะครับนอกจากนั้นในเรื่องของดอกเบีย้ยดอกเบี้ยที่เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเรียกเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกําหนดนะครับซึ่งอัตราที่กฎหมายกาหนดเนี่ยนะครับกฎหมายบัญญัติวิชาัดเจนว่าในการเรียกดอกเบี้ยต้องไม่เกินร้อยละ15%ตต่อปีแต่เจ้าหนี้นอกระบบนี้จะเรียกเกิน กว่าร้อละสิต่อปีนะครับนอกจากนั้นก็มีการเรียกดอกเบีย้ยทบต้นหรือว่าเรียกดอกเบีย้ยจากดอกเบีย้ยนะครับกรณีเช่นนี้มีปัญหามากมายที่สําคัญที่สุดที่พี่น้องประชาชนเจอก็คือเรื่องการทวงหนี้ที่โหดร้ายเช่นการข่มขู่การประจานให้ขายหน้าในการมาทวงหนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาสําคัญที่พี่น้องประชาชนได้พบและที่ปวดใจที่สุดก็คือเมื่อมีการชําระ หนี้นะครับโดยชําระดอกเบีย้ยที่เกินอัตรากว่าที่กฎหมายกําหนดน่ะชาระไปจนท่วมเงินต้นแล้วเจ้าหนี้ก็ยังไม่ลดละก็ยังไม่ได้จบสิ้นในการทวงหนี้นะครับก็มีปัญหาลูกหนี้ก็หนีหัวซุกหัวซุนจนจะหาที่อยู่ลําบากนะครับปัญหาที่สํานักง,งานในการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดยโสธรน,นะครับที่จะนําเรียนพี่น้องประชาชนว่า ในกรณีที่พี่น้องได้ชําระดอกเบีย้ยจนท่วมต้นไปแล้วเนี่ยจะทําอย่างไรเพราะเจ้าหนี้ก็ยังทวงอยู่ตลอดเวลานะครับถ้ามีการชําระดอกเบีย้ยที่ผิดกฎหมายจนท่วมต้นไปแล้วเนี่ยนะครับโดยกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถที่จะดอกเบีย้ยท่วมต้นนั้นไปตัดต้นเงินนะครับที่เรากู้ยืมจากเจ้าหนี้นอกระบบได้นะครับอย่างไรก็ตามหากมีปัญหาข้อกฎหมายหรือมีเรื่องราวเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องปัญหานี้นอกระบบนะครับ ก็ให้ให้พี่น้องประชาชนไปติดต่อสำนักง,งานในการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับทุกจังหวัดที่อยู่ภูมิลำเนาของพี่น้องครับ